ครับพี่ผมเอง icenoob หนึ่งสองสี่สี่ครับ วันนี้เราจะมาเล่น map Dead Rails กันนะครับ จะเล่นกับคนแปลกหน้านะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปหาคนแปลกหน้าก่อนนะครับ โอเค เอาล่ะทุกคนตอนนี้ผมก็โดนทิ้งกับเพื่อนคนหนึ่ง มันทิ้งผมตลอดเลย ผมควรหาม้าอย่างน้อยสักหนึ่งตัว เพื่อจะบินผ่านหน้ามัน แต่ก่อนอื่นเราต้องหาคาร์บอยก่อนนะทุกคน เดี๋ยวผมขอขอเวลาไปหาคาร์บอยก่อนแล้วกันนะ โอเค เอาละทุกคน ตอนนี้ผมก็ได้ม้ามาแล้วทำบักบินมาแล้ว แล้วผมมาสองหมื่นเมตรกล่องหน้า ผมมาสองสองหมื่นเมตรกล่องหน้ามันนะครับ ก็ ผมกับเพื่อนกำลังฟาร์มของอยู่ใช่ไหมเพื่อน เออช่างเพื่อนไปเถอะ ตอนเพื่อนเบคอนก็อยู่น้ำหน้ามันประมาณสักหกหมื่นเอ้ยหกพันเมตรละ พวกผมคิดว่าจะไปอีกนะครับ ผมก็เลยกำลังรอให้เพื่อนผมครับซื้อของก่อนนะครับเฮ้อเอาเอาล่ะทุกคนตอนนี้ผมก็มาถึงสามเอ้ยห้าหมื่นเมตรแล้วนะครับ กับเพื่อนผมที่กำลังกำลังซื้อของนะครับ เดี๋ยวผมไปหาเพื่อนผมก่อนนะนะปะซื้อของอยู่วู้เอ่อเอ้ยเอาล่ะทุกคนตอนนี้ผมก็ถึงห้าหมื่นเมตรใช่ปะวะ ไม่ดิหกหมื่นเมตรแล้วครับถ้าผมได้วางระเบิดใส่คนที่มันทิ้งผมนะครับ มันอยู่ด้านหลังผมเองไม่รู้ว่ามันอยู่กี่กิโลเมตรนะ แต่ผมวางไฟไว้ด้วยเพื่อติดนะ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าจะติดไหม เอาละก็มีแค่นี้แหละ ทุกคนผมก็จบเกมได้แล้ว แล้ววิดีโอแค่ไม่กี่นาทีเอง เอิมก็ลงไปเลยแล้วกันนะ เพราะว่าผมก็ไม่ได้คิดอะไรมากก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะทุกคน โอเคนะครับ